ใบมะขาม Tamarind leaves มีลักษณะเป็นใบประกอบแบบขนนก มีใบย่อยขนาดเล็ก สีเขียวอ่อนถึงเขียวเข้ม ขอบใบเรียบ ปลายใบมน และเรียงตัวเป็นคู่ตามก้านใบ ใบมะขามมีกลิ่นเปรี้ยวเล็กน้อย และรสเปรี้ยวอมฝาด การใช้ใบมะขามในประกอบอาหารหนึ่ง เพิ่มรสเปรี้ยว ใบมะขามอ่อนสามารถใช้แทนมะนาว หรือมะขามเปียกได้ในเมนูที่ต้องการรสเปรี้ยว เช่น ต้มยำ ต้มปลา อม สอง ยำใบมะขามอ่อน ใช้ใบมะขามอ่อนลวกหรือต้ม ยำกับกุ้งหรือเนื้อสัตว์ ทำเป็นเมนูยำ สาม ใส่ในข้าวต้ม ใบมะขามสามารถใส่ในข้าวต้ม เพื่อเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอม สี่ แกงส้ม นิยมใช้ใบมะขามอ่อน เป็นส่วนประกอบในแกงส้ม เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยว ตามธรรมชาติประโยชน์ของใบมะขาม หนึ่ง บรรเทาอาการไข้และหวัด น้ำต้มจากใบมะขาม สามารถช่วยลดไข้และแก้หวัดได้ สอง ช่วยย่อยอาหาร ใบมะขามมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารและลดอาการท้องดอ สาม ต้านการใบมะขามมีสารต้านการอักเสบที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ หรืออักเสบในร่างกาย สี่ รักษาผื่นคัน ใบมะขามบดละเอียดใช้ทาภายนอก เพื่อรักษาผื่นคัน หรือโรคผิวหนัง ใบมะขามเป็นวัตถุดิบที่ให้รสชาติเปรี้ยวและประโยชน์ทางยาในหลาย ๆ ด้าน